สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเอเวอร์ตันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปเริ่มต้นกันที่จ่อปิดดีลท็อฟฟี่สนใจปีกฟอร์มสดจากสตุ๊ตการ์ทเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เอเวอร์ตันนะครับพร้อมเสนอดึงตัวซิลัสวามานกิตูกาปีกฟอร์มสดจากสตุ๊ตการ์ทมาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เพราะนักเตะวูบวับอันตรายจนถูกขนานนามว่านิโคล่าเปเป้คนใหม่ตามรูปแบบการเล่นของดาวเตะอาร์เซนอลตามรายงานของยูโรสปอร์ตเปิดเผยว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับไม่ใช่เพียงค่ายเดียวเท่านั้นที่ให้ความสนใจกับวามานกิตูก้าผู้เล่นได้ทั้งปีกขวาและก็กองหน้าตัวเป้าแต่ยังมีฟูลแลมนะครับคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจับจ้องด้วยดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้นะครับสามารถสร้างผลงานโดดเด่นจากการจับทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นเพียง ยี่สิบสอง เกมในบุนเดสลีกาเยอรมันสัญญาปัจจุบันเนี่ยของเขาถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ และด้วยวิธีการเล่นที่หวือหวานะครับเลี้ยงกินตัวดียิงไกลอันตรายและสอดจบสกอร์อยู่บ่อยครั้งมิติใกล้เคียงกับเปเป้ตอนยังรุ่งๆที่ลีดยูไนเต็ดสำหรับค่าเฉลี่ยในการทำประตูของดาวยิงคองโกคือกดเป็นหนึ่งลูกต่อการลงเล่นสองนัดแล้วน่าจะดึงดูดเอเวอร์ตันมากกว่าเพราะมีโอกาสในการเตะฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าจากอันดับที่เจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับข่าวต่อมาคาร์โล อันเชลอตตินะครับเอ่ยปากชมสองสตาร์ทอฟฟี่มีส่วนสำคัญพาทีมเปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่กูดิสันพาร์คเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นการคว้าชัยในถิ่นตัวเองในนัดแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ริชาร์ลิสันนะครับพังตะข่ายคู่แข่งติดต่อกันทั้งหมดเกมที่สามโดยยิงให้กับเอเวอร์ตันนะครับขึ้นนำได้ตั้งแต่ สิบ นาทีแรกแล้วก็เป็นสกอร์เดียวที่เกิดขึ้นในเกมที่กูดิสันพาร์คเมื่อคืนวันจันทร์ช่วยให้ทีมของคาร์โล อันเชลอตตินะครับขยับขึ้นมามีคะแนนตามหลังอันดับที่สี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเพียงสองแต้มเท่านั้นและยังเตะน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดในขณะที่เอเวอร์ตันนะครับที่ฟอร์มในบ้านแย่ที่สุดนับตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต่กลับมาคว้าชัยในนัดนี้ทางเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยยังคงทรุดต่อเนื่องเสมอหนึ่งนัดและก็แพ้ไปทั้งหมดแปดนัดจากเก้าเกมหลังสุดในลีกทำให้พวกเขานั้นในเวลานี้อยู่เหนือโซนอันตรายเพียงเจ็ดแต้มเท่านั้นอันเซลอตตินะครับเชื่อว่าความแน่นอนสม่ำเสมอคือกุญแจที่สำคัญที่สุดในการได้แชมเปี้ยนลีกแต่ที่จะลืมเอ่ยปากชมไม่ได้คือริชาร์ลิสันที่เริ่มคืนฟอร์มยิงช่วยทีมได้หลายครั้งในช่วงสามเดือนมานี้แม้จะเป็นเพียงแค่ลูกที่ห้าที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้แต่มีเพียงซาเปโรและก็เนย์มาร์สองนักเตะบราซิเลียนที่ยิงได้มากกว่าเขาในลีก top four ของยุโรปมันเป็นชัยชนะที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเกมที่ยากเรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มการแข่งขันเรามีการออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็ control เกมได้เราไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยได้ลุ้นจนกระทั่งนาทีท้ายๆเมื่อพวกเขานะครับพยายามบุกเต็มที่เพื่อทวงประตูตีเสมอมันเป็นชัยชนะที่เราสมควรได้แล้วเราสามารถเล่นได้อันตรายอย่างมากๆมันเป็นแอสซิสต์และการจบสกอร์ที่น่าเหลือเชื่อและเรายังเล่นลูก set piece ได้อันตรายมากจริงๆเรามีโอกาสในการลุ้นประตูอยู่ สองถึงสาม ครั้งมันเป็นเกมที่สู้กันส่วนใหญ่ที่แดนกลางริชาร์ลิสันนะครับมีปัญหาหลายอย่างในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นเขาเดินทางบ่อยและก็อดลงสนามไปทั้งหมดสามเกมจากโทษห้ามแข่งแต่ตอนนี้นะครับเขาเล่นบ่อยขึ้นแล้วและเรามีการปรับตำแหน่งการเล่นให้กับเขานิดหน่อยและผมคิดว่ามันดีขึ้นสำหรับเขา จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน เมื่อเขามีส่วนร่วมในเกม เขาทำได้ดีมากๆ และนิ่งเลยทีเดียว เขาใจเย็นไม่ประหม่าเมื่ออยู่ในเส้นประตู ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาขาดหายไปในช่วงก่อนหน้านี้ เขามีคุณภาพอย่างมาก เรามีเวลาพักจนถึงวันพฤหัสบดีนี้ อัลลัน comeback กลับมาหลังจากที่พักได้ สอง เดือน เราต้องระมัดระวัง และช่วงแรกเนี่ยจะยากนิดหน่อยสำหรับที่เราต้องเช็คความฟิตของเจมส์และก็ซีมุสโคแมนและก็ทอมเดวี่ด้วยสำหรับเกมวันพฤหัสบดีนี้เราอาจจะไปถึงอันดับที่ สี่ ที่ผมคิดบวกเสมอ หลังจากที่ความพ่ายแพ้ต่อฟูลแลมเราเศร้าและเสียใจกันมาก แต่ชัยชนะแบบนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเราสำหรับอนาคต ทางด้านรับฮาเซนฮุตเทนนะครับบอสทีมเดอะแซนอวดครวญถึงคุณภาพการจบสกอร์ของลูกทีม ไม่ได้มีทีเด็ดขาดให้เห็นในเกมที่กูดิสันปาร์คทั้งที่โอกาสลุ้นประตูก็มีอยู่ เราอยู่ในช่วงยิงประตูของคู่แข่งได้น้อยมาก และนั่นทำให้โอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะนั้นยากมากเรามีปัญหาในการส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย สาเหตุก็มาจากผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน แต่ผมก็เห็นว่าทีมนี้พยายามสู้เต็มที่จนจบเกม ผมมองเห็นสปิริตจากพวกเขา ในพื้นที่สุดท้ายนะครับ เราขาดทีเด็ดทีขาด เรามีโอกาสดีๆหลายครั้งในการลุ้นประตูจากเอเวอร์ตันในครึ่งแรก แต่เรายังขาดความสามารถในการเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นสกอร์ ทุกคนรู้ดีว่าการเก็บชัยชนะนัดแรกนั้นสำคัญที่สุด และเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้ได้ คุณเห็นได้จากเด็กๆของเราในค่ำคืนนี้ สำหรับข่าวต่อมา คาร์โล อันเชลอตตินะครับกล่าวว่าเขาต้องการอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยเนี่ยจนถึงสนามแห่งใหม่เสร็จแล้วตามรายงานของ บี บี ซี สนามแห่งใหม่นะครับที่มีมูลค่า ห้าร้อย ล้านปอนด์เนี่ยผ่านการอนุมัติของสภาเมื่อลิเวอร์พูลนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะทำการก่อสร้างแบมบรีมัวร์ด็อกส์และคาดกันว่าน่าจะแล้วเสร็จในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ อันเซลอตติกล่าวว่าเขาหวังว่าจะได้มีส่วนร่วมในการเปิดสนามในการใช้สนามแห่งใหม่แห่งนี้ ผมอาจจะอยู่ที่นั่น ตอนที่เป็นการเปิดสเตเดียมแห่งใหม่ในการใช้งาน มันเป็นความสำเร็จที่ดีของผมแน่นอน ผมคิดว่าสัญญาคงจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ คงทำได้ดี และเมื่อคุณทำได้ดีนะครับสัญญาก็จะไม่หยุดแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ มันจะมีอีกต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าตลอดที่ผ่านมาผมอยู่ที่นี่ผมรู้สึกดี และอยากอยู่ที่นี่อย่างยาวนานที่จะเป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่อันเซลอตติได้กล่าวนะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเอเวอร์ตันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ